ครับ ต้อนรับสู่ช่องวุธ กาฬสินธุ์ครับ ได้ยินอยู่ปะ นี่ก็ มากับทีมงานกกแต้สตูดิโอ สุรินทร์ ทีมงานทุกคน <laughs> วันนี้มา งานบวช พี่ออยนะ
น้องออยดี พี่เป็นพี่ออยแสงสินพี่เดียวพี่ออยได้ไง
<laughs> น้องออย ก็ไล่ๆกันเนาะ น้องเนี่ยเนาะ
ครับออยรุ่นน้องพี่ พี่ฝ่ายนี่ครับก็มาด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่องพี่วุธ กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อสวัสดีช่องอันนี้ช่องพี่วุฒินะ เสียปูสวัสดีครับเสียปูเจริญสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับพี่
หัวนรกแตก
ครับ หลังจากพวกคุณไปถล่มก็ไม่ลูกค้าเริ่มเบาบางแล้วครับ
โอ้ย
ที่หลังอย่าไปอีกนะครับ
โอ้พี่ฝ่าย สรุปว่ายอดขายดอก
โอ้คนมาหลายยัง ขายดีครับ
พี่ฝ่ายก็มาครับเรามากับ ทีมงานครับผม
อันนี้ บรรยากาศเวทีครับ
โอ้
เวที
นี่แหละสิ่งที่เราต้องการ ถ้าคนแบบหลายเด้คนกำลังลังเข้ามา
ก็ศิลปินก็มาหลายท่านเลย เนาะ
พี่วุฒิต้องพูดดังๆได้เดี๋ยว FC ไม่ได้ยิน
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ยังไงเนาะ
<laughs>
<laughs>
โอ้โห พูดกับ FC แค่เนี้ย โอเค ทำไมพี่วุฒิไม่กิน
ยังไม่หิว
ตอนไหนถึงจะหิว
ก็ ยังไม่รู้ <laughs> ครับยังไม่
<laughs> ยังไม่หิว วันนี้จะกินเหล้าอะไรเหล้าขาวไม่มีเลย
พักก่อนพักก่อน
พักก่อนไม่กินเหล้า ไม่ถ้าจะกินเหล้าขาวในงานนี้ไม่มีเหล้าขาวเลย <laughs> มันไม่ใช่ทางของเรา
ดูดีนิดนึงนะดูดีนิดนึงนะมางานแบบนี้ดูดีนิดนึง
สุดท้ายอายมา บ่ทันใจเจ้า
ผู้ดีนิดนึงมางานอ่ะแต่งตัว
สัญญาหักเขา
แต่งตัวให้วัดอะไรก็ได้ให้มันดูดีกว่านี้ให้ดูดีกว่านี้
จบตอนน้องข้าง พักพัน
อะไรใส่ก็ได้ ทีหลังช่วยแต่งเนี่ย
อายคือนางฟ้า
มางานให้เกียรติแขกเขาด้วยให้เกียรติเจ้าของงานเขาด้วย
ที่มาเป็นแขกช่วยงาน
ห้ามเอาออกเนี่ยห้ามเอาออกเนี่ย
คอยที่เมื่อปั้น ออกมาเป็นของขวัญ แทนใจ หากบอกลาไป เก็บไปเป็นมือเด้อละขอบคุณครับ
ทักซิโด ไม่ใช่ละ
บัดขับใหญ่บางบอกมาคุณลุงมอบ
โอกาสจากทางคณะเจ้าภาพให้เป็นพิธีกร นะครับดำเนินรายการในวันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเดินทางมาร่วม นะครับผมอนุโมทนาบุญนำกับพ่อนาคของเฮานะครับก็คือ นะครับคุณออยแสงศิลป์นะครับศิลปินนะครับจากค่ายจอห์นนี่ มิวสิกครับวันนี้ยินดีต้อนรับนะครับพี่จอห์นนี่นะครับผมวันนี้พี่จอห์นนี่ก็เดินทางมาหลายคนหลายท่านครับนะครับประวัติเป็นในส่วนของ เพื่อนๆศิลปินนะครับหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคนดัง นะครับผมเน็ตไอดอลหรือว่า TikToker นะครับหลายท่านด้วยกันนะครับวันนี้เดินทางมาหลายท่านมากๆอาจจะทักทายไม่ทั่วถึงนะฮะไม่ว่าจะเป็น คุณบิวบองนะครับจากไทยบ้านเดอะซีรีส์ นะครับผมแล้วก็ หลายท่านด้วยกันนะฮะที่เป็นศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินจากค่ายกีตาร์เรคคอร์ดศิลปินจากค่ายจอห์นนี่มิวสิก นะครับศิลปินจาก วงทีเล็กนะครับผมแล้วก็หลากหลายศิลปินนะครับวันนี้จะเดินทางมามอบความสุขให้กับทุกท่าน ในค่ำคืนนี้นะครับโดยข้องวานะครับคุณออยแสงศิลป์เป็นศิลปินที่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง เขาประกาศเปิดโตเมืองดอกนะครับผมกับคุณอาร์มกนวลนะครับแล้วก็วงนิยมนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันครับ
อาจารย์ว่าอาจารย์ว่าส่องอาจารย์วุฒิ
อ้าวลงอะไรสั้น
สองวุธกาฬสินธุ์มีโกโปรหรอวะ
วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับเพื่อนรักนะครับผมคุณออยแสงศิลป์นะครับถือโอกาสได้ตอบแทนคุณ
ของแก่ของแก่อาจารย์ไหม
นะครับพระคุณพ่อพระคุณแม่ตอบแทนคุณ คนที่เคยดูดนมมา มึงดูดเจ้าคนล่ะ ฮะคุณเมียน้ำบ่ <laughs> เมียมันบ่ดูดดอกมันดูดหี โอ้ขออภัยนะฮะงานมงคลนะฮะ มาแต่บ่ายโมงบอกคุณบิวบอง
แมนครับผม
มาหาสแตกบอกบ่ายโมง
บอกว่ามึงจะมาอีกเด้อว่าท่านมาเบิดลังหนึ่งแล้ว
โอ้เบิร์ดลังหนึ่ง มื่อนี้หลายคนกับฮอเรามาเองนะครับเพราะว่าสงสารทางคณะเจ้าภาพเพื่อน นะครับเนาะช่วงนี้เพื่อนกับบ่ใครมีงานปันใดก็เลยถือโอกาสฮอเรามาเองนะครับเพราะว่าอยู่นี่ได้กินแต่หงนะครับหลายคนกินลี่นะครับหลายคนกินเหล้าขาว
แมนบ่แมนหลายคนดอก
วันนี้กกแต้สตูดิโอก็มาด้วยนะฮะ
แมน
นะครับผมเสียใหญ่ของเฮาครับเสียปู นะครับผมกกแต้นะฮะ
อ่ะก่อนสิลงเวทีมอบบทเพลงหนึ่งให้กับพี่น้อง
เขายังไม่ให้ร้องเลยเขาพิธีเปิดอยู่ท่าน มึงจะร้องเยี่ยอะไรตอนนี้
สมมุติเนาะ
มื่อนี้อายใหญ่ของเฮานะครับผมในค่ายของจอห์นนี่มิวสิกเสียงปรบมือกับพี่จอห์นนี่อีกรอบหนึงครับผมมื่อนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ประธานใหญ่ของเฮา
ก็คือซะขันงานบวชกูสิบ่เอิ้นคนดอก
มันเป็นหยัง
เปียงเงิน
ไม่อันอยู่
ตีไว้ดิว่าขาดจะ2-3 แสนเลยเด้
บ่ตัวอื่นบ่เปลืองดอกเปลืองแต่ตัวหมูสูดล่ะ
แมนเราขาวลั่ง
ต้มไก่มีเขาให้กินสแตกยังขางัว เห็นบ่มันเลยเปลือง นะครับผม
แขนกับท่านได้ผูกอยู่เด็กกินเบิดกันท่าน
โอ้มือแสกว่ะว่าสิจุดให้แล้วเนาะ เอาไฟแช็กมา
ช่วงนี้ก็ที่เป็น
อะ
พิธีการนะฮะ พิธีการ
ครับผมเข้าสู่พิธีการในช่วงนี้นะฮะคุณออยอยู่ไหนครับ
ครับผม คุณออยครับผม
ผมยังไม่เห็นรายชื่อท่านประธานเลยนะฮะ
ยินดีกับออยแสงศิลป์นะครับผมจะได้เป็นฟังเป็นฝาในมือนี้
เฮ้ยมันเป็นงานแต่งนี่
อ้าวเมื่อเขามาผิดงานบอกจ้า
นะครับคุณออยแสงสินก็ตัดสินใจที่จะบวชลาจากโลกนี้ไป
บ่ได้ตาย
เอาบแมนบวชเพื่อทดแทนคุณพระคุณหม้อพระคุณหม้อุ
พระค ณพ่อพระคุณแม่เอา
โอ้ย แสดงว่ามันบวชถึงนะครับผม วันนี้ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณยายศรีดาทองบุราณนะครับผม คุณพ่อรัชตาทองบุราณครับ นะครับและก็คุณเบญจาทิพย์ทองบุราณครับผมเมื่อนี้ได้ตั้งกองบุญกองบวชเขาบอกว่าพระคุณแม่เลิศล่ามหาสมุทรพระคุณแม่สูงสุดมหาศาลพระคุณแม่เลิศล่าสุธาทานใครจะปานแม่ฉันนั้นไม่มี
เอ่ย
ขอบคุณสำหรับคำตอบ โอเคครับผมเพื่อไม่การไม่เสียเวลาและวาลีเขาบอกว่าเวลาและวาลีไม่ได้มีไม่คอยใครเรือเมล์และรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอเอและอืดอาดมักจะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ลำดับต่อไปขอเชิญแขกผู้มีเกียรติยืนไว้อะไรเป็นเวลา1 นาทีครับมันบ่แม่นงานศพ อ่ะเพื่อประการเสียเวลา
อ่ะ
พี่น้องสิได้กินข้าวแล้วก็ชมศิลปินที่เดินทางมาฮอดและมาถึงมือนี้
แมน แมนครับ
ไม่ว่าจะเป็นไหมไทยหัวใจศิลป์
อ่า
นกน้อยอุไรพร
โอเค
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ่าฮะ
บ่ได้มาครับวันนี้
มึงบอกหาแมงบ่
เอาหน้าขึ้นใส่หมวกกันดิ เมื่อกี้ผมเป็นจัสตินบีเบอร์ป่ะเนี่ย จัดงาน300,000พี่น้องบวชอยู่7 มื้อพี่น้องเอ้ย
หน้าก็หน้าขี้เรา
หน้าขี้เรานะฮะ ตอนบวชกับผมไม่อย่างเด้อมีแต่พญานาคแหละที่ถวาย โอเคครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาครับท่านประธานในพิธีวันนี้ก็คือท่านดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ครับผมหรือว่า พี่จอนนี่มือปราบครับเรียนเชิญท่านได้มาเปิดงานเปิดการครับเสียงปรบมือครับไอจอนนี่ไอไส้ใหญ่ของพวกเขานะครับผมทุกผู้ทุกคนครับ
สวดๆในจังหวัดนะครับพี่น้อง ยืนไว้อะไรให้แก่พี่เจ้านี่1 นาทีครับ
เอ้ย
หยอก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 ครับหยอก
ป้า ขนาดกูยังบ่กล้าเรียนเลยหรือบ่
หยอกหยอกมันเป็นมุก ห่วย
มันเป็นหมกเดี๋ยวมึงแกสมัคร เอ้คุณเป็นอะไรกับพี่ต้าจจบหรือเปล่าเนี่ย
เป็นพี่น้องกันครับ
อ๋อเหรอฮะ
ผม
โอเคครับ
ต้า ครับ
ขอบคุณน้องไส้ทั้งสองนะครับน้องบิวและซองลูฮีก่อนอื่นครับขออนุญาตกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับผู้ให้กำเนิดของนาคก็คือน้องออยแสงศิลป์ กราบสวัสดี
ตอนนี้เป็นอะไรครับพี่วุฒิ ฝนตกดินเนาะ
ครับผมวันนี้ก็ ฝนตกครับ <coughs> ฝนตก ริน
หมอลำก็ได้หยุดข้าวหนึ่ง
อย่าพลาดอย่าพลาด
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ เดี๋ยวให้
ข้างในฝนก็เศร้าแล้ว
ดู บรรยากาศก่อนนะครับ
กำลังเปิดงานเนาะฝนตกลงมาวันนี้โอ้
ช่องไหนเนี่ย
ต้องพี่วุธ กาฬสินธุ์
ช่องผมมั่งไม่ได้เหรอช่องเคที่หัวดีไม่ได้เหรอยุทธ
ได้
ผมไม่เอาเต้นหน้าเวทีอ่ะผมจะเอาถ่ายพี่เต้นนะเอา
ผมไม่เต้น
ไม่เต้นกูทุบระมือไหนกูไปกลับน้ำ
ไม่เต้น
อ๋อ ถ้าเต้นท่าผู้บ่าวบ้านๆเนาะ
เออ
<laughs> เนี่ย
แน่นอน
ถ้าเต้นก็
อะไรนะ
ต้องมีทิป
เต้นท่าผู้บ่าวบ้านๆนะ
ถ้ามีทิป
มีทิป พี่อยากได้ทิปแบบวิวบองแบบแต่ซองลูฮีไหม
เห็น
พี่ต้องขึ้นไปกล้าแสดงออกแบบนั้นเว้ยพี่ถึงจะได้เงิน
ข้างล่าง
จะขึ้นไหมจะขอคิวให้นะพี่ไหม
ไม่เต้นข้างล่าง
บอเที่ยวขอคิวให้เจ้าเยอะ
เอาไหมเดี๋ยวรันให้
ทิปว่างั้น
สนใจไหมล่ะ
เขาจะจัดคิวให้นะวะ
เอาเลยมาขนาดนี้แล้ว
ไม่คือแบบ
ถ้าจะร้องผมจะรันให้
จะร้องไหม
อันนี้ให้เดี๋ยวผมส่งคิวให้ เอาไหม
เดี๋ยวดูก่อน
นี่
ดูอีกแล้ว
ศิลปินเยอะนะวันนี้น่ะ
ใช่
ศิลปินเยอะ
อันนี้ก็พี่ใหม่
ถ้าพี่ไม่บอก
พี่
อาจารย์ใหม่
พี่เป็นยูทูบเบอร์พี่เป็นอะไรเป็นเน็ต
แน่นอน
คนอื่นได้ไง
ถ้าผมบอกเดี๋ยวห้องตีสองให้เลย
อันนี้พี่ใหม่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องไหนนี่
ต้องพี่วุธ กาฬสินธุ์
ว้าวมีโกโปรใช้แล้วเว้ย
สองรอบแล้ว
เจ้าวุฒิ กาฬสินธุ์เนี่ย
ชอบสีช่องพี่มาก
ใช่
เขางานเกรดสีโดยเฉพาะเลย
ดาวินชีดาวินชีดาวินชี
มาเวลก็มาเวลถูกวะ เจอวุฒิไป
มาแล้วมาแล้วบังหันยุดไปเข้าหนึ่งครับ ฝนตกมาแล้วมาแล้วพี่วุฒิเราได้ฟังหมอลำแล้วสวัสดีครับพี่ราเมนช่องพี่วุธ กาฬสินธุ์
ต้องขออภัยเนาะนะครับเนื่องจากสถานการณ์บ่เอื้ออำนวย นะครับต้องขอกราบประทานอภัยนำกันแล้วกันเนาะนะครับ
ไปปักตะไคร้แม่นบ่บังหัน
เขาแนะนำอยู่เนี่ย
คือบ่เห็นบังหัน ราเมนต้นกล้วย
ผิด มันต้องก้นแก้ว
ราเมนต้นแก้ว
แกไปฟังหมอลำเนาะ พี่วุฒิไม่พูดเลย
เดี๋ยว จากหน่อยก็ เดี๋ยวให้อาจารย์รามินร้องนะครับ อาจารย์รามินจะขึ้นตอนไหนครับ
ผมปิดงานครับ
ปิดงาน พอดี
ทีนึง อ๋อ
แต่วุธ กาฬสินธุ์บอกว่าวุธขอจองข้างลำโพงขวา
ไม่ถ้าอาจารย์ขึ้นอาจารย์วุฒิก็จะไปเต้นหน้าเวทีไงเรารอเก็บภาพอยู่นะ
แต่มันกันบออยู่อ่ะปัดกันกัน
ไม่ ถ้าอาจารย์รามินร้องผมจะเต้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันชาติใดไร้รักสมัครสมาน
หมอลำมาแล้วหมอลำมาแล
จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล
้ว
แม้นชาติ ย่อยยับอับจน บุคคลจะอยู่สุขได้อย่างไร ชาติ ศาสนา องค์พระมหากษัตริย์ จะยืนหยัดอยู่ได้ ด้วยชาติไทยสามัคคี สุดยอดทีมงานเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงดังเครื่องเสียงสั่งได้ สอรุ่งเรืองธุรกิจบันเทิงอำเภอบุญทริก ร่วมกับ หมอละ ทีมงานน้องนางหางเครื่อง LDD แดง หมอลำแทนคุณสุนทรน้อยปรารถนา ลำซิ่งสาวศิลปินสาวหนุ่น ชนาพรศรีนครกีตาร์เรคคอร์ด อาจารย์นักดนตรีหันษาการดนตรี